รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
องค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลกประเทศไทยร่วมกับมูลนิธิสืบนาคเสถียร มูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อม และสำนักข่าวกรีนนิวส์จัดเสวนาทำอย่างไร ช้างไทยจะไม่โดนทำร้ายอีก เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับการทารุณกรรมช้างในปัจจุบัน และหาแนวทางในการยกสวัสดิภาพช้างไทยอย่างเป็นระบบ นอกจากยกร่างพรบช้างไทยฉบับภาคประชาสังคม และร่างกฎหมายฉบับอื่น เพื่อแก้ปัญหาช้างไทยให้ครอบคลุมทุกมิติแล้วยังร่วมการเสนอทางออกระยะสั้น เช่นการจัดทำธนาคารอาหารช้าง การปรับปรุงนโยบายป่าชุมชนใหม่ สร้างจิตสำนึกด้านการท่องเที่ยวที่มีจริยธรรมไม่ทำร้ายช้างอีกต่อไปค่ะ
ผลักดันพรบฉบับนี้นะครับให้เป็นกลไกและก็เป็นแนวทางในการแก้แก้ไขปัญหาช้างในอนาคตอย่างยั่งยืน สร้างสวัสดิภาพที่ดีให้กับช้าง โดยเฉพาะช้างเลี้ยงนะครับ รวมไปถึงการป้องกันการสร้างความทรมานเพื่อรองรับอุตสาหกรรมพวกนี้นะครับ
วันนี้การจะมาเปิดการท่องเที่ยวแล้วก็ อยู่ๆจะเข้ามาให้บริการท่องเที่ยวเลยเนี่ยมันเป็นเรื่องเป็นโจทย์หนักหน่วยงานรัฐขอส่งไปดูหน่อยนะคะว่า เขาจะมีโอกาสได้ลุกขึ้นมายืนขึ้นได้อีกหรือเปล่าค่ะ
ในภาคประชาชนสรุปสั้นๆได้เลยว่าค่าชดเชยนะครับในส่วนการจัดการช่วยเหลือเกี่ยวเรื่องช้างก็คือการจัดหาพื้นที่ที่เป็นบ้านของเขาพัฒนาบ้านของเขาสร้างเสริมบ้านของเขาให้กลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งครับ